สบายดียามเช้าจ้า
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
แม่ครัวมาลงครัวอีกแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี่เพิ่นก็เฮ็ดกับแกล้มให้เบิดคืน
แซ่บแล้วเรามา
เรามาแล้วแซ่บบ่ บ่แม่นนะกับข้าวบ่
ซื้อมาเฮ็ดให้กินพร้อมพี่น้องเอ้ย
บ่าวภาพพาลุย
สวัสดีตอนเช้า
สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกครั้ง
พากันนอนพี้แล้วคืนนี่
คืนนี้หนาว
หนาวแฮง บ่าวภาพเมือบ่ได้ว่าซั่น
จักหน่อยจะเมือแล้วล่ะ
เฮ็ดเวียกสองหน้าก่อน
อยู่เฮ็ดเวียกก่อนได้ มื้อนี้เลย
นอนเสาเด้ เสาสามเสา
อันนี้นะ อ้นน้อยก็ได้ล้าง ทำความสะอาดพี่น้องจ้า
เอาเกลือ
มีแต่คนเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวเลยพี่น้อง
มีแต่พวกเป็นวัณโรค
มาปุ๊บก็ลงครัวเลย น้องอ้นก็ได้
ล้างอันนี้ออกแล้วจะคั่นน้ำเกลือพี่น้อง
เพิ่นซื้อปลาหมึก ซื้อกุ้ง ซื้อปีกเป็ด
ยังบ่ได้ปีกเป็ด
บ่ เลื่อมแล้วเมื่อวานนี้พากันกินหลายคนเติบ อันนี้เอ้ยซื้ออันไปตลาดตอนเช้าวานนี้
อยู่เนาะ
ใส่
เว้ากับเจ้าเขาตกใจแล้วเนาะ ตกใจเรื่องนี้นะ
ทางนี้เฮาก็ได้ปิ้งอันนกกระทาพี่น้อง มันๆ ปิ้งมันเหลืองๆ ตำหมากแตงนำพี่น้องจ้า บ่าวภาพเผาปิ้งนกพี่น้องจ้า บ่าวภาพพาลุย จะพาลุยยังไง ขุดกะปูบ่ ได้ยินได้ใส่หูฟัง
พาบุเลยคืออยู่หรอ
อ้นก็ได้ล้างแล้วล่ะพี่น้อง อ้นใส่เครื่องเอือบ ก็คือหัวสิงไคกับกระเทียมเด้อพี่น้อง ปิ้งไส้นำ ปิ้งนก ปิ้งไส้ ปิ้งนก ใส่แป้งนัวนะจ๊ะพี่น้อง น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เกลือ เฮาก็คนนะพี่น้อง เอามือซาว เพราะอ้นก็ได้ล้างแล้วพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปนำไปเอาไปปิ้ง อันนี้เฮาก็เอาไปปิ้งได้พี่น้อง ปิ้งนกเฮาก็ได้สุกแล้วพี่น้อง ยังเหลือปิ้งไส้พี่น้อง ปิ้งนกสุกแล้วก็ยังเหลือปิ้งไส้ แล้วอ้นสิไปปิ้งไส้ต่อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เอาไส้มาปิ้งพี่น้อง ไส้กำลังสุกเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเหลือง มีปิ้งนกแล้วก็ปิ้งไส้ แล้วก็สิตำหมากแตงในเฮ็ดแจ่วเนี่ยพี่น้อง แล้วก็ผู้บ่าวก็ยืนเผาอยู่พี่น้อง <laughs> มาพลิกปิ้งหมูซอยอ้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวฝรั่งกับบ่าวอันภาค มาพลิกปิ้งหมูซอย มาหลิ้นแต่เมื่อคืนนี่ยังบ่ได้เมือ นอนนี่เลย แล้วก็มันสิ อ้นสิไปสร้างเสา สิเฮ็ดเสาต่อพี่น้อง
น่าอยู่ซอยเวียกมัน
อยู่ซอยเวียกอันอ้ายหน้าก่อนพี่น้อง อ้ายเขย อย่าเฮ็ดใหม่เด้อ
บ่ต้องย้านดอกเรื่อง <laughs> ย้านมันตก <laughs> ตกที่ด่านไปปัญหาหนึ่ง
ก็ได้ลวกผักเด้อพี่น้องเด้อ ลวกผักแล้วก็สิเฮ็ดแจ่วนำพี่น้อง แจ่วผักหอมป้อม อ้นก็ทำการจี่ผักหอมบัวพี่น้อง ผักหอมบัว สิไปเฮ็ดแจ่วกินกับลวกผักนำ ปิ้งไส้หมู บ่าวภาพเพิ่นก็ทำการตำเด้อพี่น้องเด้อ สิตำบักถั่ว โชว์ฝีมือพี่น้อง เออ แล้วพี่น้อง บ่าวภาพ เอามือหักเลยล่ะว่ะ
กินขี้มือ ตายเลย นี่แหละเพิ่นน่ะฝีมือ
เอาอยู่ไฮ่อยู่นาเฮ็ดแบบนี้แซ่บได้ภาพ อันนี้
แบบนี้แหละ มือใส่มีด
อย่าเอาขี้มูกลงนำไหน
ไม่ได้ว่าอะไร
ตำบักถั่วเพิ่นใส่บักเผ็ดกระเทียมแหละพี่น้อง แป้งนัว น้ำตาล ตำแล้ว แล้วก็เพิ่นก็เอาบักถั่วลงมานี่
บ่แม่นฝีมือได้ขี้
เอาตำ ตำโชว์พี่น้องนี่
ตลกเลย
แซ่บๆ เด้อ บ่แซ่บระวังรถ <laughs> เอาเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บพี่น้อง เพิ่นว่า ข้อยตำแซ่บได้ว่า เอาแซ่บก็ตำ
สิเฮ็ดให้บ่แซ่บมานะ เอิ้นว่าขี้มือ บ่แม่นฝีมือ
ขี้มือก็แค่แซ่บ อีหลี ขี้มือบ่แซ่บไผสิอยากเนาะ ต้องเฮ็ดแต่แซ่บๆ ใส่ขี้มืออะไร น้องพี่น้อง
แหละ ว้าว ไปเนาะ
ว้าว ตำหมักถั่ว
สบายดีกล้องบอกเลย
สบายแต่แรกแล้ว
เพิ่นก็ได้ใส่หมากเล่นนะจ๊ะพี่น้อง
ซอยใส่มือเนาะ
บ่ซอยแล้ว แบบแดดเด้อพี่น้องเด้อ
ระยะ มักนาวเอาเบิดหมากเลยเป็น
บ่เฮ็ดส้มเฮ็ดสีส้มๆก็ได้ ใส่มะนาวเลยพี่น้อง
บ่เปลือกเนาะหอมเนาะ
ใส่เลยก็ได้จักเปียง
ตัวหนึ่งบ่ต้องบีบเนาะ
ใส่ปลาแดกแล้ว นี่ปลาแดก
ตัวนี้บ่
แม่น
เขาก็อยากได้ปลาแดกอันนั้นได้
แซ่บคือเดียว
ที่ได้สำเร็จ
มือเองเลยบ่
แม่นภาพโซสีมือ
ขี้เออขี้มือ
โซขี้มือเพิ่นว่าบ่แม่นสีมือ
จะว่าเป็นสำเร็จปลาแดกพอบ่
อ้นก็สิมาเฮ็ดแจ่วเด้อพี่น้องเด้อแจ่วก็มีกระเทียมที่อ้นมก แล้วก็มีใบผักบัว แล้วก็มีหอมแดงที่มกเด้อพี่น้องสิมาเฮ็ดแจ่ว มะเผ็ดก็คั่วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อ้นก็ได้ตำแจ่วพี่น้อง ใส่แป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อแจ่วอะมีผักหอมพร้อมแจ่วผักพี่น้อง
น้อยก็ได้มาตำแจ่วปลาแดกต่อพี่น้องจ้าตำบักโทนะยังเฮ็ดแจ่วปลาแดกอยู่ คือบ่อยากแจ้งเนาะแสงแดดเลยพี่น้องจ้าเห็นแล้วเรียบร้อยไปทางนั้นก็ยกพาเขาไปแล้วหมองกินเขาวเฮาเตียงกันน้อยๆหนึ่งดอกพี่น้องกับข้าวอ้นน้อยก็ได้เห็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องตำหมักถั่วบ่าวภาพเป็นคนตำแจ่วแล้วก็ปิ้งนกแล้วก็ปิ้งใส่หมูลวกผักกาด มาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคนให้อันน้องชายอยู่สิเฮ็ดอันตั้งเสาพี่น้องได้สั่งเสามาแล้วตั้งเสาแล้วก็สิมุงมันฮ้อนแดด มุงหลังคาคนน้อยก็เห็ดขมุกขมุมนะคะมาแต่เช้าเห็ดตั้งแต่เช้าจนสวยปานนี้ล่ะ มามามาพากันออกมากินข้าวน้องลุงมาสบายดีป้าลุงเลยลูกสบายดีไกลแท้เพิ่นเตรียมกล้องเพิ่นละทางนี้
เตรียมจัดฉากพี่น้อง
เตรียมจัดฉาก ช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวกินแต่ข้าวพี่น้อง <laughs> พากินแต่ข้าวช่องลุงนภานี่ <coughs> สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุง
คือหน้างอๆ น้องลุงกินข้าวก่อนหมู่แล้ว กินกับปิ้งนก แม่ป้อนปิ้งนก สิเฮ็ดหยังนี่
เอาไปกินกับแจ่วเกลือน้อย มันเป็นตาแซ่บ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมอ้นน้อยมหาไซเด้อจ้า ฝากช่องบ่าวแพนสาวนุก แม่จีดพ่อแอ
ช่องใหม่
บ่าวภาพพาลุยพี่น้องจ้า
บ่าวภาพพาลุยนะจ้า
บ่าวภาพพาลุยนี่
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิเริ่มตีมวยแล้ว
กินข้าวกันพี่น้อง เบิ่งได้ที่ช่องอันลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้า